โอ้โห ช่วงนี้มีดราม่าเขมรเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ล่าสุดมีอินฟลูเขมรหลายต่อหลายคนออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูเชีย จัดการแก้ปัญหาพ่อค้าแม่ค้าขายของบนฟุตบาทสักทีนะครับ เนื่องจากเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ถนนหนทางแล้วก็ประเทศกัมพูชาเนี่ยมันสกปรกไปทั้งประเทศ เพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่ไปซื้อของกินแถวๆนั้นเนี่ยเวลากินเสร็จก็จะทิ้งเอาไว้บริเวณนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ พวกมะลึงไม่โทษคนทิ้งแต่ดันไปโทษคนขายซะอย่างนั้นนะครับ หัวกูจะปวด ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก แล้วส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าช่ำๆในกัมพูเชีย ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมันมีดราม่าเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการประท้วงลงถนนกันของพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชานะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ย ต้องการที่จะกลับมาขายของบนถนนหนทางเหมือนเช่นเดิมนะครับหลังจากที่ทางรัฐบาลกัมพูชามีคำสั่งด่วนว่าห้ามพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยลงมาขายของตามฟุตบาทลงมาขายของตามถนนหนทางนะครับซึ่งนี่แหละที่มันเป็นต้นเหตุของเรื่องที่นะกำลังจะมาเล่าเพราะหลังจากที่มันมีการลงถนนประท้วงของพ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้นเนี่ยมันก็เลยมีคนเขมรเนี่ยออกมาวิเคราะห์นะครับว่าจริงๆการที่รัฐบาลทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะสาเหตุที่ทำให้ประเทศกัมพูชานั้นสกปรกไปทั่วทุกผืนแผ่นดินเนี่ยหลักๆก็เป็นเพราะพ่อค้าแม่ค้าเขมรนั่นแหละที่ชอบขายของโดยไม่รับอนุญาตและพอขายของเสร็จแล้วเนี่ยขยะมันก็เกลื่อนพอปิดร้านกันแล้วเนี่ยก็ไม่ยอมเอาขยะกลับไปทิ้ง ทำให้ตอนนี้เนี่ยถนนหนทางในกัมพูชาหลายๆพื้นที่มันเต็มไปด้วยขยะทั้งสองข้างทางรวมถึงบริเวณหน้าวังแล้วก็ Walk Street ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเบอร์ต้นๆของกัมพูชาที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหได้รับความนิยมจากคนเขมรเป็นอย่างมากสภาพตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเน่ามากๆแค่เดินเข้าไปยังไม่ถึงสถานที่เนี่ยก็ได้กลิ่นตุๆเหม็นโชยมาแต่ไกลแล้วพอเข้าไปถึงสถานที่แล้วเนี่ยก็ต้องส่ายหัวเพราะไม่สามารถที่จะเข้าไปนั่งชิลได้เหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วจากที่ต้องการจะเดินมาหาของกินจากที่ต้องการจะมานั่งชิลพอมาเห็นขยะมันเกินพื้นที่ไปหมดก็ไม่อยากจะไปต่อแล้วแถมนี่ยังไม่นับรวมกลิ่นเยี่ยวที่ตอนนี้เนี่ยมันเหม็นคลักคลุ้งไปหมดโดยเฉพาะบริเวณหน้าวังจตุมุข ซึ่งก่อนหน้านี้หน้าวังจตุมุขเป็นแหล่งเช็คอินที่ชาวต่างชาตินั้นนิยมเดินทางเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมกันแต่ณปัจจุบันนี้น่าจะเป็นเพราะกลิ่นเยี่ยวนี่แหละที่ทำให้นักท่องเที่ยวของเราเนี่ยหนีหายกันไปหมดแล้วก็มีคนเขมรบางคนนะครับก็บอกว่าถ้าประเทศเราไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องสิ่งสกปรกแก้ปัญหาเรื่องขยะเต็มท้องถนนแบบนี้ได้เนี่ยก็อย่าหวังเลยว่าประเทศของเราจะเอาชนะประเทศไทยได้เพราะเท่าที่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยชาวต่างชาติบางส่วนที่พวกเขาชอบเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศไทยมันไม่ใช่เพราะประเทศไทยเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนักแต่พวกเขาชอบที่ประเทศไทยเนี่ยมันสะอาดสะอ้านซึ่งถ้าเทียบกับประเทศอีกหลายๆประเทศในโซนอาเซียนเนี่ยต้องยอมรับว่าประเทศไทยนั้นได้รับการยอมรับจากชาวต่างชาติว่าประเทศของพวกเขาเนี่ยมันสะอาดจริงๆขนาดประเทศไทยพวกเขามีโจรเยอะมากกว่าบ้านเราแต่ฝรั่งก็ยังคงยินดีที่จะไปเที่ยวที่ประเทศไทยอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่มันมีอินฟลูเขมรหลายต่อหลายคนออกมาบ่นเรื่องขยะเต็มประเทศอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีการออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจัดการแก้ปัญหานี้อย่างเป็นจริงเป็นจังสักทีอย่างเช่นเรื่องที่ว่าไม่ควรให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาขายของตามริมฟุตบาทอะไรแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ควรที่จะมีการจัดโซนนิ่งให้เป็นตลาดให้พวกเขาเนี่ยไปขายณจุดจุดเดียวกัน ไม่ใช่ว่าอยากจะขายตรงไหนก็ตั้งขายได้เหมือนสมัยก่อน เพราะถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยการทำความสะอาดมันก็จะเป็นเรื่องยากมากๆ แถมนอกจากจะมีการจำกัดเรื่องการขายของให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้ว ควรที่จะมีการออกกฎหมาย ห้ามทิ้งขยะมั่วซั่วห้ามทิ้งขยะลงบนท้องถนน เพราะเท่าที่สังเกตดูปัญหาที่ใหญ่กว่าพ่อค้าแม่ค้าขายของตามข้างทางเนี่ยมันก็คือผู้ที่เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเข้าไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้นนั่นแหละเพราะหลังจากที่เข้าไปซื้อของกงของกินพวกนมมันจ๊อกพวกผัดไทยไก่เขมรหรือว่าอาหารโบราณของเราเนี่ยพอซื้อมาเสร็จแล้วนั่งกันตรงไหนก็ทิ้งมันไว้ตรงนั้นไม่มีการเก็บเอาไปทิ้งที่ถังขยะต่อ คิดดูขยะเหล่านั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีคนไปเก็บ นานวันเข้าเป็นปีๆเป็นเดือนๆมันจะสกปรกโสโครกกันขนาดไหน คนเขมรเขาก็มีการออกมาตัดพ้อแล้วก็ออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยจัดการแก้ปัญหาที่เป็นการด่วนเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่เขาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยมีการจัดการแก้ปัญหาเรื่อง คนทิ้งขยะเรี่ยราดคนทิ้งขยะแบบไม่คิด แล้วก็มีการแอบฉี่ข้างกำแพงวัดด้วยนะรวมถึงกำแพงวงกำแพงวันอะไรแบบนี้ พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่ารัฐบาลควรที่จะมีการเพิ่มการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมการทิ้งขยะเข้าไปในการเรียนการสอน ต้องเข้าใจว่าพี่น้องของเราเนี่ยจำนวนหนึ่งอาจจะเติบโตมาโดยที่ไม่รับการเรียนการสอน เพราะอาจจะขาดตอนจากช่วงสงครามคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากจะมีเหมือนประเทศอื่นๆ อยากจะพัฒนาเหมือนกับประเทศอื่นๆ แต่แค่เรื่องทิ้งขยะเรี่ยราดยังแก้ปัญหาไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าข่าวนี้ห้ามแชร์ห้ามเอาข่าวไปลงต่อโดยเด็ดขาด ตอนนี้คนไทยพวกเขานั้นติดตามข่าวสารจากทางฝั่งกัมพูชา ถ้าเรามีการลงข่าวแบบนี้มั่นใจได้เลยว่าพวกเขาจะเอาข่าวไปออกอากาศ และก็จะกลายเป็นเรื่องตลกของพวกเขา และพวกเขาก็จะมาดูถูกเราว่าประเทศของเราเนี่ยสกปรก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็เป็นเพราะความยากจนของคนเขมร ส่วนใหญ่คนเขมรนั้นไม่มีเงินไปเรียนหนังสือทำให้ไม่รู้จักการเข้าสังคม เวลาที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนเราต้องรู้จักนำขยะไปทิ้งในถังขยะ ไม่ใช่ว่าอยากจะนั่งตรงไหนก็นั่งอยากจะกินตรงไหนก็กินอยากจะทิ้งตรงไหนก็ทิ้ง มันไม่ใช่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลควรที่จะออกกฎหมายมาเลยว่าทิ้งขยะลงบนพื้นถนนเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเงินอย่างเป็นจริงเป็นจัง ไม่ใช่จะไปกวาดล้างแต่พวกพ่อค้าแม่ค้า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้มีหลาย ๆ สถานที่ที่สกปรกมาก ๆ สมัยก่อนมันหยุดอยากจะไปเดินเที่ยวไม่ว่าจะเป็น Walk Street หรือว่าหน้าวัง แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยไม่อยากจะไปเลย เพราะไปทุกครั้งก็เจอกับขยะเต็มท้องถนนไปหมด แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่ออกมาแก้ปัญหาเรื่องนี้สักที คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องยากนะ ถ้ามีแค่คนไม่กี่คนที่รักความสะอาด และพร้อมที่จะทิ้งขยะลงถัง แต่คนส่วนใหญ่ยังเลือกที่จะทิ้งขยะลงพื้น เพราะไม่ว่าเราจะลงมือช่วยกันเก็บขยะมากขนาดไหน แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ยังคงมีความคิดแบบเดิมๆ มันก็จะแก้ปัญหาไม่จบ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงอย่างที่คนเขมรโบราณได้เคยกล่าวไว้ ที่ไหนมีเขมรที่นั่นต้องมีขยะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราควรดูสิงคโปร์เป็นตัวอย่าง พวกเขาเป็นประเทศที่เล็ก ๆ แต่ประเทศก็พัฒนาเร็วมากๆ ซึ่งหนึ่งนโยบายของพวกเขาก็คือประเทศจะต้องไม่มีขยะ และถ้าใครที่ทิ้งขยะลงพื้นจะถือเป็นโทษสถานหนัก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยพวกเขาพยายามไปอวกาศ เวียดนามพวกเขาเปิดบริษัทผลิตชิป แต่เขมรเล่าไก่แค่เรื่องขยะยังแก้กันไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้ประเทศของเราเข้มแข็งก็ไม่ควรที่จะแชร์เรื่องแย่ๆของประเทศแบบนี้ ควรที่จะมีการแก้ไขปัญหากันแบบเงียบๆภายในประเทศ เริ่มต้นจากการฝึกอบรมให้เยาวชนของเราเนี่ยเรียนรู้กับการรักษาสิ่งแวดล้อม และความสะอาดเพื่อสุขภาพของพวกเขาเองในอนาคต คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแค่เรื่องในประเทศยังแก้ปัญหากันไม่จบ ยังมีคนออกมาถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องขยะ แล้วแบบนี้เราจะเอาอะไรไปชนะพวกเสียม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสถานที่ที่สวยๆต้องมาสกปรกก็เพราะคนเขมรเรานี่แหละเวลาไปเที่ยวแล้วก็ทิ้งขยะเรี่ยราดซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ทำให้ช่วงหลังๆนักท่องเที่ยวต่างชาติพวกเขาก็เริ่มจะทำตามเหมือนกันเพราะพวกเขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนเขมรเองก็ยังทำ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากให้รัฐบาลนั้นมีนโยบายเหมือนกับประเทศสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายที่เด็ดขาดและรุนแรงและการแก้ปัญหาการทุจริตของข้าราชการระดับสูงจนทำให้ประเทศของเขาเนี่ยพัฒนาแบบเร็วจี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากจะชนะเสียมแต่เรื่องภายในประเทศนั้นยังแก้ไม่ได้ไม่รู้อีกกี่ปีกี่ชาติจะตามพวกเขาทันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแชร์ข่าวแบบนี้ไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอยิ่งคิดยิ่งเจ็บเวลาเห็นสื่อของประเทศไทยเอาข่าวเรื่องเสียหายของเราไปออกเหมือนกับพวกเขาเนี่ยเห็นว่าเรื่องของเราเป็นเรื่องตลก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นหลายต่อหลายคนบอกว่าอยากให้ประเทศกัมพูชาเหมือนกับสิงคโปร์เลิกโลกสวยกันได้แล้วสันดานคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันคนสิงคโปร์พวกเขาเนี่ยเป็นพวกมีการศึกษาสูงถ้าใครทิ้งขยะเรี่ยราดที่ประเทศของเขารับรองว่าติดคุกหัวโตแตกต่างกับกัมพูชาเราขนาดโกงกินชาติบ้านเมืองยังไม่ถูกขังคุก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้ฉันไม่ชอบถนน Walk Street มากๆโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เริ่มมีคนแต่งตัวกันแปลกๆเหมือนกับทุกๆคนเนี่ยต้องการเป็นจุดสนใจคนเขมรส่วนใหญ่ขาดความรู้ทำตัวเหมือนอพยพมาจากอินเดียคิดถึงแต่ความสะดวกสบายพูดว่าอยากให้ประเทศของเราสะอาดแต่ตัวเองก็ยังทิ้งขยะมั่วซั่วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพื่อนร่วมชาติของฉันอย่าโพสต์ข่าวนี้อย่าแชร์ข่าวนี้อย่าให้พวกคนไทยรับรู้เรื่องนี้โดยเด็ดขาดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าต้องเริ่มจากการปราบปรามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของริมฟุตบาทหรือว่าข้างทางเพราะถ้าไม่มีคนขายคนซื้อก็จะไม่ทิ้งขยะอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับก็ง่ายๆนะคนเขมรบางส่วนเนี่ยก็จะไม่พอใจที่ประเทศของพวกเขาเนี่ยมันสกปรกโสโครกนะครับหรือคนเขมรบางคนก็ออกมาเรียกร้องนะครับว่าที่ลบคลิปข่าวนี้ออกเป็นการด่วนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวชาวเสียมเนี่ยพวกเขาจะเห็นข่าวนี้แล้วก็จะเอาไปทำคลิปเป็นเรื่องตลกโปกฮาก็อยากจะบอกคนเขมรทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับว่าคงไม่ทันแล้วนะจ๊ะเพราะช่องน้าหงอกเนี่ยเอามาทำคลิปตลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันหมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ